คุณแม่คะคุณแม่ ตอนนี้ที่หน้าบ้านของเราเนี่ยก็วุ่นวายไปกันใหญ่แล้วค่ะกางตรงกางเต็นท์แล้วก็นอนตำกันปักปักปักใหญ่เลยค่ะคุณแม่ แต่ว่าตำส้มตำนะคะ แล้วโทรศัพท์เนี่ยก็โทรเข้ามาใหญ่เลยค่ะประดีประดังรังกาวีกันโอ๊ยปวดหัวมากเลยค่ะ คุณแม่ไม่คิดจะรับสักหน่อยเหรอคะเผื่อจะมีงานสักห้าล้านสิบล้านเข้ามานะคะคุณแม่ คุณแม่ ไม่ได้เรื่องเลย ด้วยประกาศสิทธิ์ของลูกจ้างสาวแสนสวยอย่างมิกกี้จะขอใช้สิทธิ์นี้ไล่คุณแม่ออกจากการเป็นนายจ้างบ้างจะได้ไหมคะเนี่ย
เออได้
อุ้ย คุณแม่เป็นอะไรเนี่ยคะ ไม่ว่ายังไงนะคะวันนี้มิกกี้ก็จะต้องพาคุณแม่ออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้ค่ะคุณแม่ลืมไปแล้วเหรอคะวันนี้เรามีงานใหญ่รออยู่นะคะ งานสุพรรณปักษาไงคะคราวนี้พี่ต่อยก็โทรมาชวนเองเลยนะคะคุณแม่
ฉันไม่ไป
อ้ายคุณแม่ชะนีช่วยค่ะพี่ต่อยโทรมาค่ะคุณแม่เอาไงดีคะ รับสักหน่อยสิคะนะ เนี่ยค่ะคุณแม่สั่นใหญ่แล้วนี่ค่ะ
อ่ะ
รับหน่อยนะ
ไปก็ได้
อ้าย
แต่ต้องบอกพี่ต่อยนะว่าต้องบล็อกนักข่าวให้ฉันด้วย
ได้เลยค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่ต่อยเหรอคะ ได้ค่ะพี่ต่อยงานนี้นะคะตอบตกลงเซเยสได้เลยค่ะพี่ต่อย ข้าจะขอนิดนึงนะคะว่าช่วยเคลียร์นักข่าวให้หน่อยนะคะไม่งั้นคุณแม่หนูไม่ได้ออกจากบ้านหลังนี้แน่ๆเลยค่ะ ค่ะพี่ต่อยได้เจอกันนะคะ เรียบร้อยค่ะคุณแม่
นี่
ร้อย
แล้วนักข่าวหน้าบ้านนะฮะจะทำไง ฮะ
พวกหน้าบ้านนี้นะคะมันต้องเจอ Big Cleaning Day ค่ะคุณแม่ปล่อยให้มิกกี้จัดการรับรองสบายค่ะคุณแม่ขอไปแล้วแป๊บ
นี่
กัน
หยุดเลย นี่แกจำไม่ได้ไงฮะเขาลงข่าวหน้าหนึ่งอะว่าผู้จัดการฉันเป็นบ้าไปแล้วไปเที่ยวยืนถอดเสื้อโชว์พุงโร่อยู่หน้าบ้านอะฮะ หยุดเลยมานี่เลยฉันจัดการเอง นี่หูมา
ตำมะนาวได้นะครับตำมะนาวตำมะนาวที่หนึ่งครับ ตำมะนาวหวานๆนะครับ
ดีนะ ที่เราเคยตำให้นางอายมันกิน
เออ คือผมพยายามติดต่อแนนมาหลายครั้งมากแล้วครับติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้ คุณอายกับแนนยังเป็นเพื่อนกันอยู่เพราะฉะนั้น ช่วยติดต่อคุณแนนให้ผมหน่อยได้ไหมครับ คุณอายครับ
คะ
ช่วยติดต่อแนนให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
คุณกับแนนยังเป็นเพื่อนรักกันอยู่ไม่ใช่เหรอครับช่วยติดต่อเธอให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ไม่นี่คะ เราไม่ได้ติดต่อกันแล้วค่ะ
อ้าว ทำไมอะครับ
เอ่อ ติดต่อก็ได้ ก็ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยนะ ฉันกับแนนเนี่ยเป็นเพื่อนรักกัน แนนน่ะก็ชอบเป็นนักแสดงแต่ฉันเนี่ยชอบร้องเพลง นี่คือสถาน แห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ และทุกคนก็รู้ว่าเราเป็นเพื่อนรักกันมาก แต่คุณนะสิคะคุณพีรพลพอมีคุณเข้ามาเนี่ย
มีผมเข้ามา
ใช่ พอมีคุณมาแทรกตรงกลาง แนนก็มาแย่งคุณจากฉันไปอ่ะ ทำได้ยังไงนางเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เออเดี๋ยวก่อนนะครับคุณนาย ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าแนนก็ไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ไม่รู้ได้ยังไงฉันบอกตลอดเวลา ว่าฉันชอบคุณ Fall in love ถูก รักคุณชอบคุณ ใช่ ฉันบอกตลอดเวลา
คุณบอกตอนไหนคือผมจำไม่ได้ผมไม่เคยได้ยินเลยครับแล้วแนนก็ไม่รู้เรื่องนี้นะครับคุณบอกกับใครครับ
เออ เออนั่นสินะ คุณไม่รู้ ใช่ ฉันบอกกับตัวเอง
อ้าว
ตลอดเวลาว่าฉันชอบคุณแต่ทำไมล่ะคุณวีรพล หัวใจของฉันเนี่ยมันไม่ได้ดังออกไปให้คุณได้ยินเลยเหรอ
ไม่ได้ยินครับคือ คุณบอกกับตัวเองแล้วคุณจะมาโทษผมกับแนนได้ยังไงครับเราจะรู้เรื่องได้ยังไงครับ
เออ เออใช่จริงด้วย
ผมเสียดายนะครับ ที่ความเป็นเพื่อนรักของคุณระหว่างคุณแนนกับอายเนี่ยจะต้องมาแตกหักกันเพราะผมเป็นต้นเหตุ
แล้วคุณทิ้งแนนทำไม
ใจเย็นนะครับ คือพอผมกับแนนเป็นแฟนกัน แนนเกิดท้องขึ้นมาครับพอทางบ้านผมทราบ ทางบ้านรับไม่ได้ครับเห็นว่าเรายังเด็กกันอยู่เลยส่งผมไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศส
แล้วคุณก็ไปมีเมียแหม่มใช่ไหมตาน้ำข้าวผมขาวใช่ไหม
ไม่มีครับ
แต่ว่าฉันว่างนะคุณละพล คุณละพลฉันยังว่างอยู่อะค่ะ
แต่ผมยังคิดถึงแนนอยู่นะครับและยังนึกถึงลูกอยู่ในทุกวันนี้เลย ถ้าลูกผมโตแล้วเนี่ย ป่านนี้ก็น่าจะประมาณสักสิบเก้ายี่สิบแล้วนะครับ
สิบเก้ายี่สิบ
ครับ
เกือบแล้วเกือบจะเอาหลานทำผัวซะแล้วไม่ละลอ
ฮะ
เออ เออเออไม่ไม่มีอะไรค่ะเล่าต่อกับคุณพิรพลอยากฟังมากค่ะ
ผมมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับตามหาเธอเท่าไหร่ก็ไม่ได้ติดต่อก็ไม่ได้เธอไม่เคยรับสายผมเลย ผมผิดหวังมากเลยบินกลับไปที่ฝรั่งเศส ก็ไปเริ่มทำงานที่นั่นครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีใครแล้วนะครับ คุณอายช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับ
ช่วยเป็นแฟนใช่ไหมคะพร้อมเสมอเลยค่ะ
คุณอายครับ ผมขอคุณอายช่วยแค่อย่างเดียวเองครับ
ให้ได้หลายๆอย่างเลยค่ะคุณวิรพลค่ะ
จากคุณอายอย่างเดียวก็พอแล้วล่ะครับ
ค่ะ
คุณอาย
ค่ะ
คุณอายช่วยโทรติดต่อแนนให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ลงเสีย
ค่ะแล้วก็มาถึงรางวัลสำคัญของเราอีกหนึ่งรางวัลในค่ำคืนนี้แล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ และตอนนี้นะครับทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็ที่อยู่ใน Center Point Playhouse at Central World ด้วยกันนะครับ ก็ตื่นเต้นกันมากครับ เพราะว่ารางวัลต่อไปเป็นรางวัลใหญ่ของค่ำคืนนี้นั่นก็คือรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนั่นเองครับ
โอ้ยแค่พูดถึงนี้ก็ตื่นเต้นแล้วล่ะค่ะคุณอั๋นเพราะว่าปีนี้เนี่ยมีผู้เข้าชิงถึงห้าคนด้วยกันค่ะ
ครับ
และแต่ละคนนี้นะคะฝีไม้ลายมือนี่สุดยอดจริงๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยครับมาพบกับผู้เชิญรางวัลนี้ครับคุณน้ำฝนกุลณัฐครับ เอาละครับและตอนนี้นะครับรายชื่อของคนที่จะได้รับรางวัลก็อยู่ในมือของผมแล้วนะครับ และนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประจำปีนี้ได้แก่
คุณแนนบุษบาค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณบุษบาครับ นำหญิงยอดเยี่ยมประจำปีนี้นะครับต้องขอเชิญคุณแนนขึ้นรับรางวัลบนเวทีด้วย
ค่ะและต้องเชิญคุณแนนกล่าวอะไรสักนิดนึงนะคะสำหรับผู้ชมที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางบ้านด้วยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ขอบคุณ คุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็ทีมงานทุกท่าน นะคะแล้วก็สื่อมวลชนด้วย
เส้นหรือเปล่าครับ คนที่กินในที่ลับแบบนี้ ไม่น่าได้รับรางวัลอย่างมีคุณค่าอย่างนี้เลย คุณยังมีหน้าขึ้นไปรับรางวัลบนเวที คุณไม่อายเหรอ
ใช่ครับ คุณไม่อายเหรอครับ
แล้วเรื่องข่าวของคุณกับแล้วข่าวของคุณกับน้องนัทเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างครับ
ตอบด้วยค่ะ
ตอบด้วยครับ ตอบด้วยครับตอบด้วยนะครับตอบด้วยครับ
คุณแนนจะมีงานแต่งกันหรือเปล่าครับ หรือว่ามีแนวโน้มจะเปลี่ยนเด็กไปเรื่อยๆ อืม หรือคุณแนน หลอกกินเด็ก หรือว่าถูกเด็กหลอกกินครับ ตอบคำถามสิครับ ตอบคำถามด้วยสิครับ
เป็นความจริงหรือเปล่าครับตอบด้วยครับจริงเป็นไงครับ
ตอบคำถามด้วยค่ะ
ทุกคนอยากรู้ความจริงนะใช่ไหมคะ
อย่าบอกความจริงกับทุกคนครับ
ความจริงที่ว่าคุณสองคนเป็นสามีภรรยากัน แล้วแต่งงานกันเมื่อไหร่ฮะ
จริงหรือเปล่าครับจริงหรือเปล่า
ความจริงก็คือเราสองคนเป็นแม่ลูกกันค่ะ
ไปตอนไหนอ่ะ
โอเคครับ เรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของผมเอง พอผมเริ่มจะเข้าวงการ ผมเองที่บอกให้แม่ปิดทุกอย่างไว้เป็นความลับ เพราะผมรู้ว่าแม่รักอาชีพการแสดงมาก ผมอยากให้แม่มีความสุขกับอาชีพการแสดงครับ และทุกครั้ง ที่ผมเห็นแววตาแม่ ได้ทำงาน แววตาของแม่ผมช่างมีความสุขเหลือเกิน ผมอยากให้แม่ ได้เป็นนักแสดง ที่ให้ความสุขกับทุกคนไปตลอดครับ ผมจึงให้แม่ปิดเรื่องนี้ ไว้เป็นความลับครับ
เดี๋ยวก่อนครับ แล้วอย่างนี้ใครเป็นพ่อครับเนี่ย แสดงว่าคุณแนนบุษบาท้องแต่สมัยเรียน สามีคุณเป็นใครระบุได้ไหมครับ
ใครครับ
ใครคะ
ใครครับตอบด้วยครับ
คุณแนนบุษบาใจแตกตั้งแต่สาวๆครับเนี่ย
จริงเหรอใจแตกจริงเหรอครับ
ประกาศค่ะประกาศสื่อมวลชนทุกแขนงฟังทางนี้ค่ะ หญิงชายคู่หนึ่ง รักกันด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราต้องเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าเป็นผู้หญิงใจแตกด้วยเหรอคะ ดิฉันรู้จักผู้หญิงคนนี้ดี เมื่อยี่สิบปีที่ผ่านมา เขาได้มอบหัวใจรักของเขาทั้งหมด ให้กับผู้ชายคนหนึ่ง และมีสักขีพยานรักคือคนนี้ค่ะ นี่คือลูกชายที่แสนดี และกตัญญูของเขาไงคะ และยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา ดิฉันก็ไม่เคยเห็นแนนบุษบา มีผู้ชายคนไหนอีกเลย นอกจากน้องนัทลูกชายของเขา ฟังให้ดีนะคะ และแนนเขาก็มีสามีเป็นตัวเป็นตนย้ำนะคะเขามีสามีเป็นตัวเป็นตนด้วยค่ะ
ใครครับนักธุรกิจหรือเปล่าครับ
คนในวงการหรือเปล่าคะ
ในวงการหรือเปล่าครับ
จู้ได้จู้เลยค่ะอยากรู้ใช่ไหมคะ เพราะเขาทั้งคู่เนี่ยรักกันมาก และเขาทั้งคู่ ก็ยังครองความเป็นโสด ไม่ได้ปันใจไปให้คนอื่นเลยนะคะ เพราะเขาคิดว่าสักวันหนึ่ง เขาจะได้มาอยู่ร่วมกันไงคะ พร้อมหน้าทั้งพ่อแม่และลูก และนี่คือสามีของคุณแนนค่ะ คุณพีรพลสิริเศรษฐบุตรนักธุรกิจพันล้านที่พวกเรารู้จักกันดีค่ะ
รองพื้น